พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวา เป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศงานทอดผ้าป่าและวันแม่แห่งชาติของศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้นสามวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา ได้จัดกิจกรรมประกอบด้วยการปฐมนิเทศปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีบำรุงการศึกษาเพื่อจัดซื้อเครื่องดนตรีไทย และกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวา ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวาเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้พระครูโกศลวิบูลย์กิจผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา ในฐานะประธานบริหารศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา พระมหาชาครินกิติเมธีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา พระเถระวัดยานนาวา คุณมนัสนันเทียนผาสุข อุบาสิกาวัดยานนาวา คณะครูผู้ปกครองและนักเรียนร่วมในพิธี ภายในงานได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรแก่แม่ดีเด่นจำนวน เก้า ท่าน และลูกดีเด่นจำนวน สอง ท่าน เพื่อเป็นการยกย่องผู้มีบทบาทยิ่งใหญ่ต่อการเลี้ยงดูบุตรธิดา ตลอดจนยกย่องความเป็นบุตรที่ดีของบุพการี พร้อมจัดมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้แทนชุมชน และการแสดงความสามารถของเด็กนักเรียน ซึ่งได้รับการศึกษาในด้านศิลปวัฒนธรรมกับศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา ขณะที่พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี เจ้าวาดวัดยานนาวา ได้เมตตากล่าวให้โอวาทแก่ผู้ร่วมในงานด้วย
ผู้ที่มีความเพียบพร้อมทั้งวิชาและจรณะ คำว่าวิชาก็คือความรู้ จรณะก็คือความประพฤติ มีเพียบพร้อมทั้งสองอย่าง ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นี้เป็นพระพระพุทธดำรัส นะ